สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสติกเกอร์ติดเล็บเจลแบรนด์เกาหลียี่ห้อ ohora ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราเป็นคนชอบทำเล็บเจลอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเวลาที่จะไปล้างหรือว่าอยากเปลี่ยนลายเนี่ย มันก็จะต้องมีการตะไบหน้าเล็บใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกสะเทือนใจนิดนึง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสภาพหน้าเล็บของเราก็เปราะบางไปค่ะ ใช้เวลากลับมาฟื้นฟูให้แข็งแรงเหมือนเดิมก็ค่อนข้างนานพอสมควรเลยค่ะ แต่ก็มีทางเลือกอื่นนั่นก็คือสติกเกอร์ติดเล็บเจลนั่นเองค่ะ ปัจจุบันสติกเกอร์ติดเล็บเจลในท้องตลาดก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อด้วยกันนะคะ แต่ว่าก็จะมียี่ห้อที่เคยใช้แล้วถูกใจใช้แล้วดีที่อยากจะแนะนำต่อนั่นก็คือ Dashing Diva นั่นเองค่ะ แต่ที่จะมารีวิวแบรนด์นี้เพราะว่าดีไซน์ค่อนข้างเป็นสไตล์เกาหลีถูกใจเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็พิเศษตรงที่ว่าทุกออเดอร์แรกในการสั่งซื้อค่ะ เขาจะแถมเป็น LED lamp มาให้ เพื่อให้เล็บเจลเนี่ยอยู่คงทนมากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็ลองใช้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะดูซิว่าจะกลายมาเป็นแบรนด์ที่ถูกใจใช้แล้วดีอีกหนึ่งยี่ห้อไหมค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจล lamp นะคะ ที่เขาแถมมาให้ออเดอร์แรก ก็เป็นอันนี้ลายนี้ที่เราสั่งซื้อมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการติดเล็บนั่นเอง ขั้นตอนแรกก็คือที่เขาบอกตรงนี้ก็คือว่าให้ใช้แผ่นทำความสะอาดที่เขาให้มาในเซตเนี่ยทำความสะอาดเล็บก่อน แล้วก็ติดสติกเกอร์ เลือกสติกเกอร์ขนาดที่พอดีกับเล็บเรานะคะ แล้วก็ติดลงไป แล้วก็ตัดให้ขนาดพอดีกับเล็บเรานะคะ จะใช้วิธีการตัดแบบว่าค่อยๆดึงออกหรือว่าถูกับพื้น หรือว่าใช้กรรไกรตัดเล็บตัดเลยก็ได้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คืออบเล็บในเจล lamp ที่เขาแถมมาให้นั่นเองค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองใช้พร้อมๆกันเลยค่ะ เขาก็จะมีตรงนี้เป็นขาตั้งให้ ไม่ออก อ๋อ เวลาติดเล็บอะไรเสร็จแล้วก็ชึบเข้าไปแบบนี้ โอ้ เป็นแบบนี้เลย มันก็จะเป็นแบบ นี้ ค่อนข้างหนาอยู่พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็จิวเวลรี่ตรงนี้ก็ไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นสี นี้นะคะ สี gradation ที่ไล่สี ดูในหน้าเว็บค่อนข้างแดงนะคะ แต่พอมาดูด้วยตาเปล่าแล้วมันจะออกสีน้ำตาลหน่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นทำความสะอาดเล็บก่อนติดสติกเกอร์นี่ให้มา2ชุดนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่เอาไว้เก็บความเรียบร้อย หรือว่าเวลาที่อยากจะดึงสติกเกอร์ออกนะคะ แล้วก็มีตะไบมาให้หนึ่งอัน ดึง มันจะค่อนข้างยืดหยุ่นนิดนึงนะคะ เราก็สามารถดึง แล้วก็จัดให้มันเข้ากับขนาดเล็บของเราได้ นี่นะคะ ก็จะขาดอย่างง่ายดาย ไม่น่าเชื่อ ต่อไปเราจะมาลองติดจิวเวลรี่อันนี้บ้างนะคะ แต่ว่าก่อนติดเขาจะให้ติดเป็นแผ่นใสอันนี้ก่อน แล้วก็ให้เอาไม้ที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ เก็บรายละเอียดแบบนี้ อุ้ย อันนี้ขูดกับพื้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวจิวเวลรี่มันจะไปขูดกับพื้นแทนนะคะ แนะนำว่าควรจะเป็นเล็บที่ยาวกว่านี้นะคะ จะสวยกว่าแล้วก็ติดง่ายกว่า เสร็จแล้วหนึ่งข้าง และนี่ก็คือผลงานของสติกเกอร์ติดเล็บเจลจาก ohora ค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดไว้เลยนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆที่ควรจะต้องระวังอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ นั่นก็คือการติดจิวเวลรี่แบบนี้นั่นเอง ถ้าเป็นคนที่ไว้เล็บสั้น แนะนำว่าควรจะไว้ให้ยาวเลยนิ้วออกมาสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาจัดทรงหรือตะไบส่วนเกินเนี่ย มันจะได้ง่ายแล้วก็ไม่ไปโดนตัวจิวเวลรี่ด้วยค่ะ และก็ควรติดบนนิ้วที่ไม่ใช่นิ้วที่ใช้บ่อยๆ เช่นนิ้วชี้หรือนิ้วโป้งค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้หลุดง่ายนั่นเอง ส่วนตัวเล็บที่เป็นสีพื้นก็เหมาะกับทั้งเล็บสั้นและเล็บยาวค่ะ ไม่มีอะไรน่ากังวล แล้วก็หลังจากที่เข้าตัว UV lamp อันนี้แล้วเนี่ย จากที่เล็บตอนแรกมันยืดหยุ่นจัดทรงได้เนี่ย มันก็จะแข็งไปเลยค่ะ แล้วก็จะแก้ยาก เพราะฉะนั้นต้องกะดีๆค่ะ นอกนั้นก็ง่ายอย่างที่เห็นเลยค่ะสำหรับใครที่อยากลองใช้สติกเกอร์ติดเล็บเจลแทนการไป paint ที่ร้าน หรือว่าอยากลองเปลี่ยนแบรนด์สติกเกอร์ติดเล็บเจลเนี่ย ก็แนะนำว่า ohora เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจทีเดียวเลยค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาจะยังไม่มีขายในประเทศไทย อาจจะต้อง pre-order กันไปก่อนนะคะ มีอะไรอยากบอกหรือแนะนำสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ